สวัสดีค่ะ ดิฉันอมรรัตน์ทองทิพย์ค่ะ คุณครูกศนตำบลหนองปรืออำเภอรัษฎาจังหวัดตรังค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปชมผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษากศนตำบลหนองบัว ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เก็บกวาดขยะ และศึกษาแหล่งเรียนรู้ห้องเรียนธรรมชาติ ณ วัดล่องน้ำ ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา นักศึกษากศนตำบลคลองปาง ร่วมกันพัฒนาและปรับภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก กศนตำบล กศนตำบลหนองปรือ ชี้แจงทำความเข้าใจกฎระเบียบ การปฏิบัติตนในการเข้าสอบประจำปลายภาคเรียน โดยเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบ เรื่องเวลาในการเข้าสอบ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนวัดโคกเลียบ อำเภอรัษฎา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรกระเป๋าผ้ามัดย้อม กศนตำบลหนองบัว หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากผ้า กศนตำบลคลองปาง หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ การเพ้นวัสดุธรรมชาติ กศนตำบลหนองปรือ หลักสูตรตกแต่งตะกร้าพลาสติก กศนตำบลควนเมา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการเพ้นผ้าปะเต๊ะดีไซน์ กศนตำบลหนองบัว โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ กศนตำบลหนองปรือ และกศนตำบลเขาไพร การพัฒนาบุคลากร การอบรมวิทยากรแกนนำ เพื่อส่งเสริมการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ณ สถาบันกศนภาคใต้ โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ โรงเรียนวัดเขาวิเศษ และกศนอำเภอวังวิเศษ การอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาส การมีงานทำสำนักงานกศนจังหวัดตรัง วิทยากรครูขอและครูคอ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศนจังหวัดตรัง นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการและนาย sornchai petjui ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการคัดเลือกและบรรณาธิการข้อสอบรายวิชาเลือก ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม ณ เลตรังบูติกรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา นางปัทมานันท์ทองอ่อน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมวีว่า อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา นาย sornchai petjui เป็นวิทยากรสอนเสริมรายวิชาวิทยาศาสตร์ กศน.อำเภอหาดสำราญ และติวเข้มเติมเต็มความรู้ รายวิชาคณิตศาสตร์ ให้กับนักศึกษาระดับม.ต้นและม.ปลาย ณ กศน.อำเภอวังวิเศษ กศน.อำเภอเมืองตรัง และกศน.อำเภอหาดสำราญ นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา เป็นวิทยากรพิเศษบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงาน ในโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดด้วยโครงงาน กศน.อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง บุคลากรกศน.อำเภอรัษฎาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาปรับภูมิทัศน์ เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตลาดนัดตาชม ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.อำเภอรัษฎาขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วก็มาดูสิคะว่ากศน.อำเภอรัษฎาจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกบ้างหรือเปล่าค่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ